ลือสะพัดชายแดนไทย-ลาว น้ำท่วมกรุงเทพเหตุผิดคำสาบานพระแก้วมรกตของศักดินาในอดีต นครพนม ใบปลิวว่อนชายแดนไทย-ลาว ด้านจังหวัดนครพนม ต้นฉบับพิมพ์เป็นภาษาลาว ระบุเหตุน้ำท่วมกรุงเทพเพราะผิดคำสาบานพระแก้วมรกตของศักดินาในอดีต ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วง 1-2 วันนี้ จังหวัดนครพนมได้มีใบปลิวเนื้อหาเป็นภาษาลาว ระบุน้ำท่วมกรุงเทพเพราะคำสาบานในอดีต แจกจ่ายแพร่สะพัดในตลาดโต้รุ่ง ร้านคาเฟ่อินเทอร์เน็ต และยังแปลข้อความในใบปลิวจากภาษาลาว เป็นภาษาไทย โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กต่อๆกัน สำหรับข้อความในใบปลิวดังกล่าว ระบุหัวข้อตั้งคำถาม น้ำท่วมกรุงเทพเป็นเพราะคำสาปในอดีตจริงหรือไม่ ด้วยเหตุใดพระแก้วมรกตของลาวจึงไปอยู่ในประเทศไทย ข้อความเล่าย้อนไปในอดีตว่า ภายหลังเจ้าอนุวงศ์ได้เสียชัยให้กับสยาม แล้วศักดินาสยามก็พยายามจะเอาพระแก้วมรกตไปสถิตไว้อยู่ประเทศไทย พวกเขาได้ใช้ความพยายามหลายวิธี แต่ไม่สามารถยกพระแก้วมรกตขึ้นได้ ฉะนั้นศักดินาสยามจึงให้หมอดูลาว5 คนเพื่อไปอ้อนวอนช่วย โดยมีเหตุผลอ้างอิงว่า ปัจจุบันนั้นเมืองลาวเกิดความวุ่นวายไม่สงบ ฉะนั้นจึงขออัญเชิญพระแก้วมรกตนี้ย้ายไปสถิตที่กรุงเทพ ถ้าหากว่าวันใดเมืองลาวมีความสงบจะอัญเชิญพระแก้วมรกตไปสถิตสถานไว้ที่เมืองลาวเหมือนเดิม ข้อความยังระบุต่อไปว่า เพื่อเป็นการยืนยันศักดิ์ศรีของศักดินาสยาม ในเวลานั้นพวกเขาได้สาบานไว้ว่า ถ้าหากประเทศไทยไม่ปฏิบัติตามคำสาบานดังกล่าวนี้ ขอให้มีมหันตภัย 5 อย่างเกิดขึ้นแก่ประเทศไทยดังนี้ ขอให้น้ำท่วมบ้านท่วมเมือง ขอให้ประเทศไทยไม่มีความสงบ เจริญรุ่งเรือง การเมืองให้มีความสับสนวุ่นวาย อาณาจักรเดียว ขอให้แบ่งเป็นหลายชาติ ความเป็นเอกราช ขอให้พังทลาย ราชบัลลังก์ขอให้ถูกโค่นล้ม ดินส่วนหนึ่งขอให้จมลงทะเล เมื่อศักดินาสยามได้ยืนยันคำสาบานดังกล่าวแล้ว หมอดูลาวทั้ง5 คนจึงพร้อมกันอัญเชิญพระแก้วมรกตตามจุดประสงค์ของไทย จากนั้นศักดินาสยามจึงสามารถยกเอาพระแก้วมรกตของลาวไปประดิษฐานอยู่ที่กรุงเทพจนถึงปัจจุบันนี้ นอกจากนี้ในท้ายข้อความในใบปลิวยังอ้างว่า หนังสือฉบับนี้เอามาจากหอสมุดของแขวงหลวงพระบาง ต้นฉบับเป็นภาษาลาว ลงวันที่ 12 เดือน 2 ปี 10 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้มีข่าวลือสะพัดต่อเนื่องว่า มหาอุทกภัยครั้งใหญ่ของไทยอาจเกี่ยวข้องกับคำสาปหรือคำสาบานของไทยและลาวแต่ยังไม่มีเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรยืนยันที่อ้างว่ามีบันทึกอยู่ในหอสมุดแห่งชาติลาว กระทั่งมีผู้นำใบปลิวจากฝั่งลาวมาเผยแพร่ ดังกล่าวผู้นำใบปลิวมาเผยแพร่ยังระบุว่าชาวลาวมีใบปลิวข้อความเนื้อหาข้างต้นแทบทุกครัวเรือน นอกจากนี้เรายังมีเบื้องลึกที่ต้องแยกพระแก้วกับพระบางออกจากกันอยู่รวมกันเมื่อใดบ้านเมืองเดือดร้อน พระบางเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของหลวงพระบางเป็นพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรตามศิลปะแบบเขมรแบบบายนสูงประมาณ1 เมตร 14 เซนติเมตรหล่อด้วยทองสำริดเดิมประดิษฐานอยู่ที่นครหลวงของขอมจนในปีพ.ศ. 192 พระเจ้าฟ้างุ่มกษัตริย์แห่งล้านช้างซึ่งเป็นเครือญาติกับพระเจ้ากรุงเขมรได้ทูลขอเพื่อจะนำไปเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่เมืองเชียงทองอันเป็นนครหลวงของอาณาจักรล้านช้างแต่เมื่ออัญเชิญมาถึงเมืองเวียงคำก็มีเหตุที่ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ พระบางจึงต้องประดิษฐานอยู่ที่เมืองเชียงคำจนถึงปีพ.ศ. 2055 พระเจ้าวิชุนราชได้อัญเชิญพระบางไปประดิษฐานที่เมืองเชียงทองได้สำเร็จ ทำให้เมืองเชียงทองได้ชื่อใหม่ว่าเมืองหลวงพระบางตั้งแต่นั้นมา เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเป็นแม่ทัพไปตีได้เมืองล้านช้างหลวงพระบางและเวียงจันทร์ในปีพ.ศ. 2321 ได้อัญเชิญพระบางพร้อมกับพระแก้วมรกตจากเวียงจันทร์มากรุงธนบุรีด้วย ทั้งนี้เพราะเมื่อครั้งเจ้าชัยเชษฐาผู้ปกครองเมืองเชียงใหม่ซึ่งเป็นราชบุตรพระเจ้าโพธิสารศาสตร์กษัตริย์ลาวประสูติจากพระนางยอดคำทิพย์ราชธิดาพระเจ้าเชียงใหม่ได้ขอยืมพระแก้วมรกตไปเมืองหลวงพระบางเพื่อร่วมงานพระศพของพระบิดาแล้วขึ้นครองราชย์เมืองหลวงพระบางไม่กลับไปเชียงใหม่อีกและไม่ได้ส่งคืนพระแก้วมรกตจึงอัญเชิญกลับมาเอง ส่วนที่นำพระบางมาด้วยนั้นก็เป็นธรรมเนียมในยุคนั้นของผู้ชนะศึก ยามยึดทรัพย์สินมีค่าของผู้แพ้เป็นการใช้ค่าเสียหายแต่ยึดพระบางมาด้วยนั้นเป็นการทำลายขวัญของคู่ต่อสู้ไม่ให้กล้าศึกฮึกเหิมอีก ต่อมาเมื่อเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ทรงย้ายพระนครมาอยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา เจ้านันทเสนราชบุตรพระเจ้าล้านช้างได้กราบทูลว่า พระแก้วกับพระบางมีปีศาจที่รักษาองค์พระไม่ชอบกัน ถ้าอยู่ด้วยกันที่เมืองใดก็จะมีความไม่สบายที่เมืองนั้น เหตุการณ์เช่นนี้มีมา3 ครั้งแล้ว คือ เมื่อครั้งที่เจ้าชายเชษฐานำพระแก้วมาหลวงพระบางแล้วไม่กลับทำให้เมืองเชียงใหม่ขาดผู้ปกครองล่วงไป3 ปีทางเชียงใหม่จึงหาเจ้าเมืองคนใหม่ขึ้นแทนทำให้เจ้าชัยเชษฐาไม่พอพระทัยอยากจะครองทั้งสองเมืองจึงยกทัพไปปราบแต่กลับถูกทัพเชียงใหม่ตีถอยร่นพวกหลวงพระบางกลัวจะเสียเมืองจึงเข้าทรงถามผีที่รักษาพระบางผีบอกว่าตัวเป็นเจ้าของเมืองไม่ชอบผีที่รักษาพระแก้วให้ไล่พระแก้วไปเสียจากเมืองเสีย พระชัยเชษฐาจึงนำพระแก้วไปฝากไว้ที่เวียงจันทร์ซึ่งเป็นเมืองญาติจากนั้นทัพหลวงพระบางก็มีกำลังขึ้นตีเอาเขตแดนที่เสียไปคืนมาการศึกยุติลงบ้านเมืองคืนสู่ความสงบสุข ทั้งนี้เป็นความเชื่อเรื่องผีของชาวล้านช้างมาแต่โบราณว่าพระพุทธรูปสำคัญย่อมมีผีคือเทวดารักษาทุกพระองค์ผู้ปฏิบัติบูชาจำเป็นต้องเซ่นสรวงผีที่รักษาพระพุทธรูป เพราะถ้าผีนั้นมีความไม่พอใจก็อาจบันดาลให้เกิดภัยอันตรายต่างๆหรือถ้าผีที่รักษาพระพุทธรูปต่างองค์เป็นอริกันหากนำเอาพระพุทธรูปนั้นไว้ใกล้กันก็มักเกิดอันตรายด้วยผีวิวาทกัน ครั้งที่สองล่วงมาจากครั้งแรก200 ปีเศษ เวียงจันทร์กับหลวงพระบางรบกันฝ่ายเวียงจันทร์ยึดได้เมืองหลวงพระบางจึงอัญเชิญพระบางมาไว้ที่เวียงจันทร์ตั้งแต่นั้นมาเวียงจันทร์ไม่มีความสงบสุขพี่น้องรบกันเองบ้าง รบกับยวนบ้างจนเสียเมืองให้ไทยครั้นพระแก้วกับพระบางมาอยู่ด้วยกันที่กรุงธนบุรีได้2 ปีก็เกิดเหตุวุ่นวายอย่างที่รู้กันขอให้โปรดเกล้าแยกพระแก้วกับพระบางให้อยู่ต่างเมืองกันจึงจะมีความเจริญแก่พระนครที่ตั้งใหม่ในครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าซึ่งกำลังสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ให้ทรงสดับก็มีพระราชหฤทัยรังเกียจตามเหตุการณ์จึงพระราชทานพระบางกลับไปประดิษฐานที่เวียงจันทร์ตามเดิม ต่อมาในรัชกาลที่3เจ้าอนุแห่งเวียงจันทร์เป็นกบฏ เจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์ สิงหเสนีเมื่อครั้งยังเป็นพระยาราชสุภาวดีเป็นแม่ทัพยกทัพไปตีเวียงจันทร์ได้อีกอัญเชิญพระบางพระแทรกคำพระฉันสมอ มาถวายพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าซึ่งก็คงเป็นเหตุผลเดียวกับที่รัชกาลที่หนึ่งอัญเชิญมาเพื่อจะข่มขวัญผู้ต่อสู้ได้อัญเชิญพระพุทธรูปทั้งสามองค์ประดิษฐานไว้หอนาควัดพระศรีรัตนศาสดารามแต่ต่อมามีเสียงพูดกันมากในเรื่องที่เจ้านันทเสนได้กราบทูลไว้จึงได้ทรงแยกพระพุทธรูปทั้งสามองค์ไปไว้ที่วัดต่างๆนอกพระบรมมหาราชวัง ต่อมาในปี 2407 เกิดฝนแล้งเข้ายากหมากแพงบรรดาเสนาบดีจึงทำเรื่องกราบทูลรัชกาลที่ 4 ซึ่งได้อัญเชิญพระพุทธลาวอีก3องค์คือพระเสริมพระใสและพระแสนจากเมืองหนองคายมาไว้ที่กรุงเทพด้วย ว่าตั้งแต่พระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้มาอยู่กรุงเทพฝนก็ตกน้อยลงทุกที บางพวกก็ว่าพระพุทธรูปเหล่านี้ไปอยู่ที่ไหนของแพงที่นั่น คนลาวถือว่าพระพุทธรูปของบ้านร้างเมืองเสียปีศาจมักสิงอยู่เรียกกันว่าพุทธยักษ์รังเกียจนักไม่ให้เข้าบ้านเข้าเมืองทั้งยังกราบทูลเรื่องพระแก้วกับพระบางในรัชกาลที่หนึ่งด้วย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าทรงพระราชดำริเห็นด้วยโปรดให้นำพระพุทธรูปที่ได้มาใหม่ไปประดิษฐานไว้ที่วัดนอกกรุง ครั้นเจ้าอุปราชเมืองหลวงพระบางมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในปีขานอัฐศกจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับเอาพระบางกลับคืนไปประดิษฐานที่เมืองหลวงพระบางตามเดิม ซึ่งเจ้าอุปราชราชวงศ์ได้อัญเชิญพระบางออกจากวิหารวัดจักรวรรดิราชาวาสณวันเดือน5ขึ้น15ค่ำ ตรงกับวันที่31มีนาคม 2408 กลับไปประดิษฐานที่เมืองหลวงพระบาง จึงตั้งชื่อเมืองตามพระพุทธรูปองค์นี้มาจนถึงปัจจุบัน